สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องกอยบ้านนา Channel ค่ะมื้อนี้กอยบ้านนาสิพาท่านผู้ชมมาติดตามตัวเลขกับแม่นกเนาะค่ะท่านผู้ชม งวดวังหันแม่นกกะผีกะหล่อนกะมาหามาบอกเลขเนาะค่ะมาบอกแต่สองตัว ว่าสิลบมาบอกสามตัวอีกอยู่ก็มิดซีรีค่ะท่านผู้ชม มิดซีรีเลย กะงวดนี้กอยบ้านนาก็เลยสิมาติดตามตัวเลขไปฝากท่านผู้ชมอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะว่าความเคลื่อนไหวผีแกหล่อนเป็นจังไดมาบอกอีกบ่แต่ว่าก้อยบ้านนาก็ได้ยินว่า ผีหัวหนามมาหาแม่นกค่ะท่านผู้ชม คันท่านผู้ชมได้ชมคลิป ก่อนหน้านั้นเนาะค่ะเนาะ คลิปตั้งแต่โดนล่ะค่ะปีกายก็ว่าได้ค่ะท่านผู้ชมผีหัวหนามมาบอกเลขแม่นกหาเก้า แต่ว่าเลขนั้นออกหกเก้าเนาะค่ะท่านผู้ชมก็เสียไปเลยค่ะก็ว่าสิบ่มาอีกคันบ่แน่นอนว่าซั่น มาในรอบนี้มาในปีนี้เนาะท่านผู้ชมผีหัวหนามมาแล้วว่าซั่นมาบอกเลขแม่นกเนาะค่ะเนาะสิเป็นเลขตัวใดเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวความฝันนำแม่นกเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็กำลังนั่งตำหมากอยู่นี่ค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะแม่นกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่สวัสดีค่ะ
กราบสวัสดีค่ะ
เป็นจั่งใดเนาะคุณแม่ ความเคลื่อนไหว
โอ้ยความกันไว้ก็ย่ำแย่แล้ว
<laughs> แกหล่อนคือจั่งว่าสิมาหาคุณแม่
เป็นหลอนบ่มาคันเป็นหลอนหลอนบ่ได้เด็ดขาดก็คือบ่มาเป็นหลอนสั่งไว้แล้ว
เลขสามตัวว่าซั่น โอ้ค่ะ
คันบ่เห็นมาก็คืออยากติดต่อ
โอ้มิดซีรีโอ้ค่ะค่ะ
แม่ก็บอกไว้อยู่ เออก็แปลว่าเขาบ่ไล่
ค่ะ
อืมเขาบ่มานั่น แม่ก็บ่
ผีโป่งก็บ่เห็นเลยเนาะจ้ะ
บ่บ่มาบ่เห็น
แล้วงวดนี้คุณแม่ฝันว่าจั่งใดคะ
แม่ก็บ่ได้ฝันดอกแม่ก็บ่ฝันหัวมันดอกแม่ก็นั่งนี่ล่ะ
อ๋อ
<laughs>
แม่ก็
แม่นั่งเอาว่าซั่นซะ
เออนั่งคือกันนั่นล่ะ
บำเพ็ญเพียรภาวนาคือเก่าหั้นล่ะเนาะ
เออนั่งคือเก่านั่นล่ะว่าเป็นหลอดเป็นหยังเขาก็บ่มาหรอกนั่นนะ
ค่ะ ค่ะ
แม่ก็นั่งถือศีลถือธรรมคือเก่านั่นล่ะ
ค่ะ
บัดทีนี้เพิ่นเอาพะโบมาอีก
อืม
เออเฒ่าผีหัวหนามนั่น
โอ้ผีหัวหนามบ่คุณแม่
เออแม่ก็จนหลงแม่ก็จนตื่นจนย้านนั่นน่ะ
โอ๊ยหลงคือกันคุณแม่เสียไปโดนเด้ผีหัวหนามนี่
โอ้ยมันโดนน่ะได้บ่แม่นเป็นปีแล้วบ่
เพิ่นเคยมาหาอยู่แม่นบ่คะ
มาอยู่
ค่ะผีหัวหนามนี่เคยมา
บ่แม่นปีที่แล้วนั่นบ่หรือจั่งใดแม่ก็จื่อบ่ได้
ก้อยว่าหน้าว่าแต่ปีกายพู้นแหล้วค่ะ
ค่ะ
เออ แม่ก็จื่อบ่ได้เรามาบอกอัน
ปีกายพู้นค่ะ ค่ะ
ห้าเก้า
มันเลามาบอกห้าเก้ามันออกหกเก้าแม่นบ่คุณแม่
สิแม่นนี่ล่ะแม่นหรือแม่นว่าบอกหกอัน ห้าเก้าหรือว่าหกเก้านี่นะมันออกตัวใดนี่นะบ่ห้าเก้าก็หกเก้า
ค่ะ ค่ะ
แม่ก็จำบ่ค่อยได้แม่น
งวดที่เพิ่นมาบอกนั่นแม่นบ่คะ
แม่นจ้ะ
บ่แม่นสิได้ปีแล้วบ่
หนูว่าแม่นเกือบปีพู้นล่ะค่ะคุณแม่
เออ เราก็บ่มาจักเทื่อ
ค่ะ
บัดนี้เราผู้โบมามื้อคืนนี่
ค่ะ
แม่ก็ว่าแม่นพวกผีโป่งผีแก่นหลอน มันบ่แม่น
มาจั่งใดคุณแม่
หาหาแล้วก็มา
โพโวมานี่มาจั่งใดคุณแม่ <chuckles>
เออโพโบมาหาซื่อๆนี่แหล้วบูป่าเขามานี่ติ
โอ้ โอ้ คุณแม่ตกใจเลยเหรอ
เออแม่ก็ตกใจแม่ก็ตื่นแล้ว
อ๋อ ค่ะ
บัดนี้แม่ก็จังตั้งสตินั่นน่ะ
ค่ะ
ตั้งสติได้ก็จังเบิ่งจังคุยกันถามกันนั่นน่ะแต่พุ่นน่ะเราว่าจำบ่ได้บ่เราว่า
อื ม ค่ะ ค่ะ
เออแต่ว่า เอฟ ซี บางคนเพิ่นอาจสิจำได้นะผีหัวหนามนั่น
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นต้องจำได้บางคนผู้เพิ่นสิจำแล้วมาแล้วก็มาว่าเราไปคือกันล่ะเราไปถือศีลถือธรรมคือกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
เราว่าโตเรามันบ่อันได้เคร่งครัดบ่เราก็ได้ไปเบิ่งนั่นนะ
ค่ะ
บัดนี้พวกนี้มาบอกเราก็ฮู้อยู่ได้เราก็จักอยู่แต่เราบ่มา
ค่ะ
เราปล่อยให้เขามาซะก่อน
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้เขาบ่มาอันมันเงียบเราก็เลยมา
อืมค่ะ
แล้วก็เลยมาหาแม่
คันว่าแกลลอนก็มิดเลย
แม่น
ผีหัวหนามก็เลยปรากฏตัวบัดนี้เนาะคุณแม่เนาะ
เออเพิ่นก็เลยปรากฏตัวมาหา
ค่ะ
บัดนี้ เพิ่นก็เลยมาให้สามตัว
ค่ะ ตัวใดน้อคุณแม่
สามห้าสี่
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 อืม
อืม
สามห้าสี่เลขสองตัวแล้วก็ให้หนึ่งหก
หนึ่งหก
แม่น
กับหนึ่งหกค่ะ
ค่ะ
เออเท่านี้ล่ะแล้วให้แล้วก็บ่ได้เว้าหยังหลายดอก
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
ผีหัวหนามนี่มาแบบเป็นโตจั่งใดคุณแม่
เอ้าก็เป็นโตคืออันนี้ล่ะคือคนเฮานี่ล่ะ
โอ้ย จักแหล้วหนูก็ว่าแต่ผีหัวหนามก็สิหัวหนามกากซาก
แต่ ก็หัวน้ำกากจากคือกันนั่น้น่ะ
โอ ค่ะ
ค่ะ
อืมผู้กับตื่นเนี่ยแม่ก็ตื่นคือกันแม่ก็หลงคือกันเนาะของบ่เห็นจักเทื่อเนาะ
อืม <laughs> ค่ะ ค่ะ
แม่ก็หลงก็ลืมคือกันแต่ว่า
อืม
แก่นดอนกับพี่โป่งนี่บ่มาเขาบ่มาแม่ก็บ่เอิ้นก็คิดว่าเขาสิ
อ๋อ
ไปทางเขานั่นนะ
คันบ่มานี่ก็แสดงว่าบ่แน่ใจเลยเนาะคุณแม่เนาะ
บ่เพราะว่าแก่นดอนเราบอกอยู่คันบ่มาก็อย่าคิดต่อแม่ก็เลยเว้าอยู่
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
เว้ากับ เอฟ ซี เว้ากับพวกพ่อเทืองอยู่คันคันบ่เห็นมาเว้าอีกก็คืออย่าคิดต่อ
ค่ะ
ค่ะ
แม่ก็บอกอยู่
จังว่าโค้งสุดท้ายเฮามาถามก็ว่าคุณแม่บ่ฝันเนาะ
อืม
บ่
อ๋อก็ย้อนว่า
อืม
ผีแกนหลอนเพิ่นบ่มั่นใจเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
แม่นเพิ่นบ่มาแม่ก็เลยบ่จักสิเว้านั่นนะคือเราบอกแล้วแล้วว่าบ่ต้องคิดต่อคันบ่เห็นเรามาแล้วว่า
อื ม
ค่ะ
เราว่าสิไปเอาสามตัว
ค่ะ อืม แม่นอยู่ค่ะแม่นอยู่ค่ะ
ก็แปลว่าเราบ่ไล่ เออเราจังบ่มาแล้วก็บ่มาเท่าเดี๋ยวนี้ล่ะเมื่อคืนนี้แม่ก็นั่งเฮ็ดอยู่กับแม่อันบ่ายพระบ่ายเจ้าคือแม่เคยเฮ็ดประจำนั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
แม่ก็บ่ได้เอิ้นหาไผดอก
ค่ะ
ก็คิดว่าเขาไปทางเขาแล้วนะ
ค่ะ
ก็เลยบ่เอิ้นบ่หาผู้ใด
อืม
บัดนี้อันแม่ก็นั่งบ่ายพระบ่ายหยังเฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้วนะแม่ก็เลยนั่ง ก็จะ
ค่ะ
ในชั่วโมงหนึ่งนี่ล่ะ
ค่ะ
ผีหัวหนามเพิ่นก็จังโผล่มานะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
เออ
ตกใจวำเลยบ่คุณแม่
โอ้ยก็ตกใจเนี่ยเนาะ
<laughs>
บ่แม่ก็หลงคือกันได้เนาะเขาบ่เห็นหึงล่ะ
เออค่ะ ค่ะ
บ่แม่นสิเป็นปีดอกบ่
โอ๊ย กอยบ้านนาว่าเป็นปีพู้นแหล้วคุณแม่
เออแม่ก็จำบ่ค่อยได้เนาะแม่ก็บ่ได้ถามหาเอิ้นหาละจักเทื่อได้
ค่ะ โดนเติบล่ะค่ะ โดนเติบแล้ว
เออ แล้วก็มาให้จังซี่ล่ะผีหัวหนามก็ได้แล้วก็ว่าเราบ่ได้อยากหยังนำดอก
อื ม โอ
แล้วก็ว่าเรา
้ค่ะ
ลองเบิ่งก็ไปโดนแล้ว
อ๋อ
เออแล้วไปถือศีลโดนแล้วเราว่า
ค่ะ
แล้วก็อยากมาเบิ่งบอกเบิ่งเทื่อมันแม่น
อืม ค่ะ
ค่ะ
ให้ให้ท่านผู้ชม
จังให้ พี่น้องเอาไปพิจารณาเอา
ค่ะพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ
เออ
เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
บาดนี้ แม่ก็นั่งอยู่เนาะก็เว้ากันบ่ล้นหรอกเว้าบ่ล้นแล้วก็ก้มกราบแล้วก็ลาเมื่อ
อืม ค่ะ
แล้วก็บ่รบกวนหลายดอก
ค่ะ
บาดนี้แม่ก็นั่งบ่ไหลแล้วบาดนี้เรามาบอกแล้วแม่ก็นั่งบ่ไหลเนาะ
ค่ะ อืม
มันก็ชื่นขึ้นแล้วเด้รู้สึกแล้วเด้แม่นบ่ล่ะ
ค่ะค่ะ
ออกจาก
รู้สึกแล้ว เออ
สมาธิทันทีแม่นบ่คะ
เออ แม่ก็มาอันเขียนไว้ที่บาด
ค่ะ
ค่ะ
แม่ก็มาเขียนเลขไว้มาเขียนไว้มานี่แม่ก็มานอน
ค่ะ
ค่ะ
เออแม่เขียนไว้แม่ก็เฮ็ดคือเก่าแม่น่ะก็เอามาไว้ปอกหมอนแม่
ค่ะ
เออ มาเสี่ยงเบิ่ง
คุณคุณแม่เสี่ยงเลขว่าซั้นซะคุณแม่เนาะอ๋อค่ะค่ะ
เสี่ยงในคืนนี่ละในมื้อคืนนี่ละ
ค่ะ จั่งใดต่อคุณแม่
บ้านนี้แม่ก็เอามาเสี่ยงเบิ่งบ้านนี้แม่ก็นอนได้บ้านนอนอีหลีได้บ่แม่นนั่งได้
ค่ะ
ค่ะ
เออ นอนอีหลีแม่ก็ฝันบาด
ตัว ตัวที่ผีหัวหนามมาบอกนี่คือคุณแม่นั่ง พ บำเพ็ญเพียรภาวนาสวดมนต์คือปกติเนาะคุณแม่เนาะ
เออเฮ็ดปกติคือแม่พาเคยเฮ็ด
แต่ว่าพอหลังจาก คุณแม่ได้เลขแล้ว คุณแม่ก็เลยเขียนใส่กระดาษ
เออ เออไล่แล้วแม่ก็เลยออกมานั่นนะมาเขียนแม่ย่านแม่หลง
ค่ะ ค่ะ
ก็เขียนตัวนี่ล่ะตัวเราบอกนี่ล่ะ
ค่ะ
แม่ก็เลยมานอนบาดนี้มานั่งเกี่ยวหมากอันกินน้ำกินในแล้วก็เลยเอามายกใส่หัวอธิษฐานก็เลยเอาสอดเข้าปอกหมอนคือเคยเฮ็ดนั่นน่ะ
ค่ะ
สอดใส่ปอกหมอนบาดนี้
โอ้ย ลมเด้อค่ะท่านผู้ชม ลมหนาววอย
เออ
ๆ เนาะค่ะท่านผู้ชม
หนาวแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
หนาวล่ะค่ะ หนาวล่ะค่ะ
อันบาดที่นี่แม่ก็มานอนมาฝันบาด
ค่ะ
ฝันเมื่อคืนนี่ละ
ค่ะ
ได้เด็กก็ได้เมื่อคืนนี่
ค่ะ
อืม ค่ะ
เออฝันฝันว่าผู้บ่าวเก่ามานอนน่ะ
หือ
เออ
ฮ้วย คันฝันว่าผู้บ่าวเก่านี่ก็อยากสำคัญแหน่อยู่เดะเนาะค่ะเนาะ
เออ
ค่ะ แต่กี้เลข เลขผู้บ่าวเก่านี่ตัวใดก่อนเนาะคะ
ฮะ
เลขผู้บ่าวเก่า
เลข อั่น เลขผีแกลลอนนี่ล่ะ
จังว่านี่ที่
คุณแม่เอาเลขไปเสี่ยง
แม่ก็หลง
เสี่ยงแล้วก็ว่าฝันดีฝันเห็นผู้บ่าวมามักว่าซั้นอืม
เออนี่ก็ผู้บ่าวเก่ามาหามานอนนำ
ค่ะ
ค่ะ
โอ้นี่ก็ดีเดะคุณแม่เนาะ
เออ แม่เที่ยงเมื่อคืนนี่
ค่ะ
ฝันดีค่ะคุณแม่
เออแม่ก็ว่าเออฝันดีอยู่คันคันแนวนี่พอสิมีหวังอยู่
อื ม โอ้
ค่ะ
ค่ะๆ
เออก็จังว่า
ก็แต่เก่าเนาะ คันคุณแม่เพิ่นฝันเห็นผู้บ่าวเก่าเนาะ
จ้ะ
เลขที่คุณแม่เพิ่นให้นี่ก็มักสิ
ผู้บ่าวมานอนนำเลย เออ
มักสิเข้า
เข้า
เออ มานอนนำมานอนจับนอนบายอยู่
ค่ะ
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 เออ จังว่าแม่ก็ว่าห่วยผู้เมื่อขึ้นมามันสิแม่นล่ะบ่นี่แม่ก็คิดอยู่นั่นนะ
ค่ะ
เออหรือมันสิแม่นเลขตัวเก่าก็ให้พี่น้องเพิ่นเอาไปพิจารณาเอา
อื ม
ค่ะ
มันก็อาจสิมีเลขตัวเก่านำเลข
คันแต่เก่าคันคันคุณแม่เพิ่นฝันเห็นผู้บ่าวเก่า คันเพิ่นเสี่ยงเลขนี่ เลขเพิ่นสิเข้าเนาะค่ะท่านผู้ชมก็พิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ
อืม ซั่นตั่ว
ค่ะ
มักแก่นดอนมันก็บ่เข้ามันก็บ่มาหาแม่เลย
อื
แม่ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องก็ได้
มค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็บ่เป็นหยังค่ะคุณแม่
อืม แม่ก็มันบ่รู้บ่เห็นแม่ก็บ่จักมาเว้าเนาะ
มันก็ ค่ะ ค่ะค่ะ
อืม ก็คือแม่บอกไว้น่ะคันบ่เห็นแม่มาเว้าอีกก็คืออย่าคิดต่อ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
เออถ้ามันสิได้ถ้ามันสิเข้านั่นบ่แม่รู้โลดนั่นน่ะ
อืม รู้ในความฝันของคุณแม่นี่ล่ะ
รู้ รู้เลยในความฝันเลย
อ๋อค่ะค่ะ
แม่รู้เลย แม่ก็ว่ามันบ่เข้าอีหลีแต่ว่าคันสิไปบอกออกบอกพี่น้องก็บ่บ่อยากเว้านะเออ
บ่อยากเว้าเนาะคุณแม่เนาะอ้าว
บ่อยากเว้าก็พอเพียงแต่ว่าคันบ่เห็นแม่มาเว้าอีกก็คืออยากคิดต่อ
ค่ะ
เท่านั้นนะนี่คือเมื่อคืนนี่แม่ฝันดีคัก
อื
ค่ะ ฝันต่อ
เออ
ม
วีกเลยเนาะค่ะเนาะ
เออ ต่อวีกแล้วเมื่อคืนนี่
ค่ะ
ค่ะ
เออ แม่ก็ห่วยบ่แม่นมันสิมาอีกแล้วบ่ให้พี่น้องเพิ่นแก่ล้างไฟล้างตาบ่แม่ว่า
แก้มือเนาะคุณแม่เนาะอ้าว
เออ แก้มือเอา
ฝันเห็นผู้บ่าวเก่านี่ก็แต่เก่านี่ก็บ่พลาดล่ะค่ะท่านผู้ชม
เออ บ่พลาดละมาเลยเมื่อคืนนี่ผู้บ่าวเก่าก็ได้มานอนนำมานอนจับนอนบายอยู่นั่นนะ
ค่ะ อ๋อค่ะ ๆ โอ้ ค่ะ
เออแม่ก็ดีใจอยู่ได้หูเมื่อขึ้นมา
อื ม ก้อยบ้านนาได้ยินจั่งซี้ก็ดีใจคือกันค่ะ
แม่ก็เท่านี้ล่ะ
ค่ะ
เออแม่ก็เท่านี้ล่ะก็ฝันเท่านี้ล่ะ
คันว่าได้ยินจั่งซี้เนาะค่ะเนาะค่ะ
อ่ะตัวตัวเลขที่ผีหัวหนามมาบอกคุณแม่เนี่ยตัวใดก่อนนะคะ
สามห้าสี่
สามหาสี่กับ
สามห้าสี่
แม่นกับหนึ่งหก
หนึ่งหก
อ
ค่ะ
เออ แม่เอาตัวนี้ล่ะมาเสี่ยง
ืม
อ๋อ
ค่ะ ค่ะ
แม่ออกจากอันบ่ายพระบ่ายเจ้าแล้วไล่แล้วแม่ก็เอา
อืม
มาเขียนไว้ก็เอามาเสี่ยงยามแม่สินอนโด
ค่ะ
ค่ะ
ฝันทันทีเลย
ค่ะ
ฝันเลยเมื่อคืนนี่
โอ้ เสี่ยงปุ๊บฝันปั๊บ
ฝันเลย
ปกติคุณแม่นี่เสี่ยงอยู่ประมาณสี่ห้ามื้อเนาะคุณแม่เนาะ
แม่น
จั่งสิ
ค่ะ
สี่ห้ามื้อเมื่อคืนนี่ฝันเลยยังว่า
ฝัน อืม ค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าเป็น
แม่ว่าห่วย
เป็น
มันสิแม่นล่ะบ่วะ
เป็นเรื่องที่ดีเนาะคุณแม่เนาะ
แม่น
เสี่ยงปุ๊บฝันปั๊บ
ซุมที่มันบ่เข้ามาน่ะเนาะแม่เสี่ยงแม่ก็บ่ฝันเลย เห็นบ่ฝันเห็นผู้บ่าวกับผู้บ่าวต่ำหน่อย
ค่ะ
มันก็อยู่ใกล้ๆพุ่นบ่มาไกล
อื
อ๋อ
มค่ะ
มันว่าสิหนีเมื่อท่าแน่เด้อมันว่า มันก็เมื่ออีหลีเด้ก็บ่เข้า
ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
เออจักสามสี่ปีจังสิมามันว่า
อื
ค่ะ
เออ มันก็บ่เข้าอีหลี
ม
แต่ว่างวดนี่ห้วย
แสดงว่า คุณแม่ก็มั่นใจขึ้นมานี่เนาะค่ะเนาะ
เออมั่นใจอยู่แล้วฝันเห็นผู้บ่าวเก่า
คัน คันร้อยเปอร์เซ็นต์นี่คุณแม่สิมั่นใจประมาณเก้าสิบบ่คุณแม่
ห้วยแปดสิบเก้าสิบพู้นแหล้ว
อื
มันบ่พลาดได้คันแม่ฝันว่ามีผู้บ่าวมานอ้นนำ
ม ค่ะโอ ค่ะค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าคุณแม่มั่นใจหลายเนาะค่ะท่านผู้ชม
มั่นใจหลายอยู่ แต่ว่าก็ให้พี่น้องเพิ่นพิจารณาเบิ่งก่อน
ค่ะ ค่ะค่ะ พิจารณาเอาเนาะค่ะท่านผู้ชม
เออถ้า
มันก็ยังต้นวีคอยู่เนาะค่ะเนาะ
ถ้ามัน เออถ้า
แม่น
จั่ง
มันวิ
ค่ะ
ใดก็อันนี้
เป็นจั่งใดแม่ก็จั่งสิมาเว้าให้ฟัง
ค่ะค่ะ
คันบ่เห็นแม่มาเว้าก็คืออย่าคิดต่อ
ค่ะ ค่ะ
เท่านั้นล่ะ แม่บอกเท่านั้น
ค่ะ
แต่ว่าแม่ว่าคือสิบ่อยากผิดหวังดอกงวดนี้
อ้าว
ค่ะ ค่ะค่ะ
คันคือคำฝันแม่ได้มันน่ะ
ค่ะ
แค่นี้
แม่ก็ฝันเท่านี้ล่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ขอขอบคุณ
แม่ผู้เมื่อขึ้นแม่ก็ดีใจได้ แม่ก็ลุกมาไต่ไฟเขียวมา
ค่ะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ จั่งใดก็ขอขอบคุณคุณ
ค่ะก็ขอบคุณคุณแม่
จ้
แม่นก
เนาะค่ะเนาะ
าจ้า
หลายๆเด้อค่ะ
ขอบคุณค่
จ้าจ้าไป
ที่มา
ะ
โชคหมานอยู่ดีมีแห้งหมดสู่ผู้สู่คน
ที่มาเว้าความฝันสู่เอฟ ซีฟังเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
เอฟ ซี ก็หลายเอาไปพิจารณาเบิ่ง
ค่ะ ค่ะ
มันบ่ถูกบ่เข้าแม่ก็ขอโทษขออภัย
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่
ขอบคุณค่
จ้า
ะ
ะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็สิมาสรุปตัวเลขของผีหัวหนามเนาะค่ะท่านผู้ชม ผีหัวหนามก็มาบอกเลขแม่นกค่ะ มาบอกเลขแม่นกสามตัวจะๆเนาะค่ะท่านผู้ชมสามห้าสี่แล้วก็หนึ่งหกเด้อค่ะท่านผู้ชมงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ หลังจากที่ผีหัวหนามกะห่างหายไปดนค่ะท่านผู้ชม กลับมารอบนี้เอาเลขสามตัวมาฝากค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะค่ะ เอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ แม่นกหลังจากที่เพิ่นได้ตัวเลขกับผีหัวหนามแล้ว เพิ่นก็เขียนใส่ในสมุด เขียนใส่ในสมุดแล้วก็ยกมือขึ้นใส่หัวแล้วก็เอาเสี่ยงในคืนนั้นเลยค่ะท่านผู้ชม เสี่ยงในคืนนั้นคุณแม่เพิ่นก็ฝันดีค่ะ ฝันเห็นผู้บ่าวเก่ามาหาอีกล่ะค่ะท่านผู้ชมคันแต่เก่าคันคุณแม่เพิ่นฝันเห็นผู้บ่าวเก่าหรือว่าฝันเห็นผู้บ่าวมามักนี่ เลขคุณแม่มักจะเข้าทุกงวดเด้อค่ะท่านผู้ชมก็ฝากไว้ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้กอยบ้านนา Channel ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กอยบ้านนานำแน่เด้อค่ะ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮงๆรวยๆเนาะค่ะโชคหมานนำกันในงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ